พี่ตาคะใช้อะไรทำไมหน้าถึงได้สวยใสขนาดนี้
ใช้ยูราจ้ะ
ยูราเนี่ยนะคะแล้วแพงไหมอะคะ
ยูราไม่แพงดีด้วยบำรุงผิวหน้าให้แลดูขาวใสเนียนนุ่มอมชมพูด้วยยูรา
เดี๋ยวเต้หาคีย์ก่อนนะ
Beauty Bright 3 in 1 และกันแดดด้วยยูรา Beauty Sunscreen 3 in 1 เท่านั้นแหละแจ่ม
หรอยูราเนี่ยนะคะงั้นเย็นนี้ไปซื้อแล้วนะคะ
เดี๋ยวซื้อที่วัตสันท็อปส์โฮมเฟรชมาร์ทแม็กซ์แวลูและ 10 กรัมที่เซเว่นอีเลฟเว่น
อุ้ยงั้นไม่ช้าแล้วค่ะไปแล้วอยากสวย
ไปด้วยยู
ได้ไหม
เดี๋ยวนะเต้หาคีย์
ราความลับของความสวยตักมั่นใจตักใช้เอง
ขณะนี้
เอาไง
เข้า
คุณกำลัง
เอาไง
แล้วเหรอ
ฟังเมาเกินร้อยที่
เออเข้าแล้ว เอาไง
FM 97 Quality News Station ผลิตรายการโดย
เราคุยเรื่องอะไร
บริษัท KD Can Do จำกัดสนใจลงโฆษณาติดต่อ
คิดไม่ออกกันเลย
086 368 0594
ไม่ เล่ามีอะไรเล่า
เดี๋ยวเต้ร้องเพลงให้พี่ตั๊ก
เล่า
เดี๋ยวเต้ร้องเพลงให้ฟัง เดี๋ยวเต้ร้องเพลงตลอดเวลาให้ฟัง
เมาเกินร้อย
บอกว่าพี่ตุ๊กอยากฟังเพลงนี้
ที่ FM 97 Quality News Station
พูดก่อนเนาะ
เมาทุกข่าว
ฮะ
เล่าทุก
พูดก่อนไหม
พี่พูด
เรื่อง
โอเค
เปิดประเด็นร้อน
ของพงศิษฐ์เหรอ
ย่ำประเด็นดัง โดยเคนโดดีเจเทวดาผู้นี้นี่เอง
ร่วมเมาส์เกินร้อยโดยยูราความลับของความสวยตักมั่นใจตักใช้เอง
ค่ะนะคะ 026918438 ถึง 9 นะคะสำหรับคุณผู้ฟังที่ตอนนี้มีเรื่องราวอะไรอยากจะมาแบ่งปันกันนะคะหรือว่าต้องการที่จะให้เราให้คำปรึกษาให้กำลังใจปรับทุกข์นะคะปลุกพลังชีวิตตอนนี้นะคะโทรเข้ามาได้เลยค่ะน้องเต้ยค่ะพอดี
ครับ ฮะ
พี่ไปใต้มาแล้วก็ตอนขากลับมาเนี่ยนะคะตอนนั่งรถกลับบ้านเนี่ยนะคะคนที่ไปรับเนี่ยเขาก็เปิดเพลงของคุณพงศิษฐ์นะคะแล้วพี่ว่าเพลงนี้เนี่ยไม่ได้ฟังนานแล้วแล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนก็คงชอบเหมือนกันรู้สึกประทับใจ
ครับ ฮะ
นะคะวันนี้มีโอกาสดีนะคะน้องเต้ยมานั่งข้างๆพี่พร้อมกีตาร์คู่ใจเอาเป็นว่าร้องให้พี่ฟังแล้วก็ท่านผู้ฟังทุกๆท่านเนี่ยทั่วประเทศฟังเลย
อ่าฮะ <laughs> ครับ ครับ
ชื่อเพลงตลอดเวลา
ตลอดเวลานะฮะ
ตลอดเวลานะคะพี่อยากจะฟังสดๆตอนนี้เลยค่ะ
ได้เลยครับได้เลย ก็ถือว่าฟังเพลงไปด้วยแล้วก็ใครที่โทรเข้ามาอยากพูดคุยกับเราก็ได้เลยครับ02
ค่ะ 6 691 8438 ถึง 9 นะคะ
ครับ พักสายตาเถิดนะคนดี หลับลงตรงนี้ ที่ที่มีแต่เราสองคน ผ่านเรื่องราวผ่านหนาวผ่านฝน สับสน หลายความ บางเวลาต้องการสักคน ไว้คอย ปลอบใจ เข้าใจ พูดคุย ความรักเอ่ยงดงามอย่างนี้ จนชั่วชีวิต
โหยหาความรักไม่เคยพอ
โหยหาความรักไม่เคย อยากให้เธอเคียงข้างอย่างนี้ บอกรักอีกที อยู่ใกล้กันตลอดเวลา พัก กายพัก ใจ หลับตาฝันดี รักเอ่ยรัก ที่ เข้าใจถึงกัน พัก กายพัก ใจ หลับตาฝันดี ดูสิ ใครโทรเข้ามานี่ ไปคุยกับคุณเกียง สวัสดีครับคุณเกียง
สวัสดีค่ะ
<laughs>
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเพราะไหมเพลง อืม ชอบมากชอบมากอืมค่ะมีอะไรให้รับใช้คะ <laughs> ปล่อยเข้ามาหนึ่งสายแล้วใช่ไหม
ลอยขึ้นมา
อ่ะต้องคุยกับคุณเต้ยแป๊บหนึ่งก่อน
ครับ จ้าสวัสดีครับพี่เกียงพี่เกียงพี่เกียงอยู่แถวไหนครับผม อ๋ออยู่ย่านแถวว่าแถวธุรกิจเลยนะฮะ ไม่ทราบว่าทำเกี่ยวกับอะไรอยู่ครับผม ไม่ทราบว่าทำงานเกี่ยวกับอะไรครับพี่เกียง อืมตัวเลข ฮะพวกวันที่16กับวันที่2วันที่1อะไรอย่างนี้หรือเปล่าครับ ไม่ใช่นะ
โอเคนะคะคุณเกียงค่ะก็ฟังในเวลาอันจำกัดตรงนี้เนี่ยนะคะสิ่งที่สัมผัสได้ก็คือคุณเป็นคนคิดมากนะคิดเยอะ แล้วก็สุขุมนะเป็นคน
อืม
ผู้หญิงคนนี้นิ่งนะคุณเป็นคนนิ่งเท่าที่ฟังเนี่ยนะคุณเกียงเผอิญอาจารย์ตุ๊กพยายามจะฟังให้ชัดๆสายตรงนี้เนี่ยนะเป็นคนนิ่งแต่ว่าเป็นคนคุณนี่เป็นคนน่ากลัวนะ เพราะว่าเป็นคนที่คิดเยอะอะค่ะคิดเยอะแล้วก็ เอาเป็นว่าเชื่ออะไรใครยากอะ
อืมฮึ
ไอ้เชื่ออะไรใครยากอะบางครั้งเนี่ยมันหมดความสุขไปเหมือนกันคุณเกียง เขาเรียกว่าคิดเยอะ ใช่ไหมคะแล้วก็การคิดเยอะเนี่ยบางครั้งมันทำให้เราลุ่มลึกทำให้เราละเอียดละออแต่บางครั้งมันไม่ทันการแล้วมันก็จะกลายเป็นถ้าสะสมมากๆมันจะทำให้เรามองโลกในแง่ค่อนข้างลบไปสักนิดนะ แล้วก็ชีวิตมันก็จะทำให้หาความสุขได้ช้าได้ยากขึ้น อืมค่ะ ชีวิตที่ใช้ชีวิตปกติแล้วเนี่ยคุณเป็นคนละเอียดทุกเรื่องแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีความเป็นส่วนตัวสูงคิดเยอะมากอะค่ะระแวดระวัง
อืมฮึ
ต้องปล่อยวางมากเลยค่ะเพราะว่าตอนนี้คุณเกียงจะคิดบางครั้งเนี่ยเรื่องนิดเดียวคิดไปเรื่อง20คิดไป2,000
ครับผม
พอมันเป็นแบบนั้นปั๊บคุณเกียงนึกภาพออกไหมมันทำให้เรา อะไรล่ะ เออมันทุกเรื่องอ่ะจริงๆออกอากาศไปก็นั่นนะเอาไว้หลังไมค์ก็คุยกันแต่ว่ามันทำให้คุณเกียง มีความสุขน้อยลงหรือแทบจะไม่มีเลยอ่ะ
อื มครับ
มันสัมผัสได้ว่าคุณใจคุณเหมือนซากอ่ะ
อือฮึ
แรงไปนิดนะ ได้ใช่ไหมเออ
<chuckles> อาจจะขาดความสุขในชีวิตไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
จะบอกว่าซากชีวิตก็เดี๋ยวจะหาว่าปากไม่ดีอีกอะไรประมาณเนี้ยก็คือว่ามันทำให้เรามองอะไรมันไม่สดชื่นนะคะ
<laughs> อืม
ชีวิตเนี่ยปล่อยวางเหมือนเราหยิบก้อนหินนะคะเรากำก้อนหินเนี่ยมันจะเจ็บมือมากเลยแค่คุณเกียงปล่อยก้อนหินวางลงไปเนี่ยปล่อยวางเนี่ยมือที่เจ็บนั้นเนี่ยมันก็จะคลาย
อือฮึ อือฮึ
และเราก็จะได้รู้เลยความสุขอยู่ใกล้นิดเดียวแค่เราปล่อยวางอย่าคิดเยอะปล่อยให้มันเป็นชีวิตนี้ไม่มีอะไรที่ดำสนิทหรือขาวบริสุทธิ์
ครับ
ทุกอย่างเป็นสีเทาเพียงแต่ว่ามันจะเทาจางหรือว่าเทาเข้ม
อือฮึ
ถ้าเราทำใจได้เท่านี้แล้วยอมรับในมุมที่เราคิดว่าเราเลือกมุมที่ทำให้เราสบายใจในการคบไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานคนที่บ้านคนในครอบครัวทุกสิ่งอย่างเนี่ยเราเลือกมองในมุมที่ทำให้เราสบายใจ ความสุขอยู่แค่เราคิดเท่านั้นเองกับคุณเกียง นะคะ โอเคไหม ต้องไหมนั่นแหละค่ะฟังเสียงรู้เลยว่าคิดเยอะเหลือเกินเลยเนาะ
<chuckles> แต่
นะอย่าเยอะอย่าเยอะค่ะ
แต่พอฟังประโยคมันหัวเราะได้ถือว่าเริ่มปล่อยวางได้นะก็แสดงว่า
เนี่ย ต้องก็คือแค่ฟังอาจารย์แค่ยอมฟังอาจารย์ตุ๊กพูดอาจารย์ตุ๊กพูดถูกมั้งหรือเปล่าคะ
อืม
อืมค่ะเนี่ย ใช่เป็นคนคิดเยอะ นั่นล่ะ นักจอมวางแผนอาจจะเป็นเพราะงานที่คุณทำ
อาเป็นไปได้ครับอืม
สาขาที่คุณจบมามันทำให้นิสัยคุณเป็นแบบนั้นทีนี้มัน
เกี่ยวกับตัวเลขไงเกี่ยวกับตัวเลขพลาดยากพลาดไม่ได้
ทุกเรื่อง คุณไม่ค่อยวางใจใครเลยอ่ะ
อืม <chuckles>
นั่นน่ะเยอะค่ะเยอะนี่แหละมันทำให้เราไม่อะไรนะคะไม่เลือกมองมุมดีของเขาคนเราระวังตัวได้แต่ไม่ได้ทำให้ชีวิตเราหมดความสุขอะค่ะ
ครับ
แม้กระทั่งโจรเองเชื่อไหมโจรมันยังมีมุมน่ารักเลย
<chuckles>
อาจารย์ต้องไปพูดให้นักโทษที่นักโทษประหารในเรือนจำฟังนะเพราะว่าจะต้องเข้าไปพูดให้เขาสบายใจคือหน้าที่ของนักจิตวิทยาเนี่ยนะคะน่ารักอาจารย์ตุ๊กก็เข้าไปอยู่ติดกับกรงเขาเลยนะคะเขาบอกอาจารย์ผิวสวยมากเลยแล้วก็บอก
ครับ ครับ
นะมองซะหามองสิ่งสวยๆงามๆมองซะก่อนจะตายเขาก็ยังหัวเราะได้นักโทษเขายังเห็นเลยนะว่าผิวเราสวยมันจะตายอยู่อีก7
ครับผม <chuckles>
วันแล้วมันยังมองเห็นผิวเราสวยแสดงว่าเขาก็ได้คุยกับคนที่ทำให้เขาสบายใจเขาก็จะเริ่มมองหาสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกสบายใจคุณเกียงเองก็เหมือนกันนะคะดูหนังฟังเพลงซะบ้างทำตัวไร้สาระขึ้นมาซะบ้างเนี่ยบางทีชีวิตเราปล่อยให้มันดำเนินไปอย่างสบายๆความสุขอยู่แค่เอื้อมนะคะคุณเกียงอาจารย์ตุ๊กให้กำลังใจเนาะ
ครับ อือฮึ
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะสวัสดีค่ะอีกสายหนึ่งนะคะคุณยานารีค่ะสวัสดีค่ะยัง จ้าสวัสดียังอยู่นะคะรอนานเลย
<chuckles> สวัสดีครับ
ค่ะค่ะเป็นอะไรคะมีอะไรจะวันนี้เราจะเล่าอะไรให้กันฟังดี
<chuckles>
ฮัลโหล
สายหลุดไปหรือเปล่า
สายหลุดนะคะสายหลุดไม่เป็นไรนะคะรอโทรตั้งนานนะโอเคโอเคไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวก็ลองโทรเข้ามาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะจริงๆแล้วน้องเต้ยขาคนเรานี่นะคะบางที
โอ้โหน่าเสียดายรอตั้งนาน ครับ
<laughs> ระวังคนรอบตัวระวังหมดลืมระวังใจตัวเองว่ะลืมไปนะคะว่า
ครับ เดี๋ยวเต้ร้องเพลงอันนี้สั้นๆให้พี่เกียงได้ฟังสักนิดหนึ่งนะฮะ
สั้นๆสั้นๆ ได้ได้คุณเกียงขาฟังอยู่นะคะ
อ๋อ
เอาคุณยานเดี๋ยวนะคะคุณเดี๋ยวนะคะคุณยานาลี
อันนี้พี่ยันนารีหรือเปล่าครับ
ยาน
อ๋อยานารีโอเคยังอยู่เอาคุยต่อ
โอเคค่ะกลับมาแล้วนะคะ ค่ะมีอะไรคะมีอะไรคะจะคุยอะไรกันดีเรา <laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ว่าจะให้อาจารย์ตุ๊กยังไงคะ
อืม
<laughs> จริงๆก็ขอจะยืนยันนะคะสำหรับคุณผู้ฟังที่ฟังรายการอยู่ตรงนี้นะคะว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะมาทายอะไรเพื่อที่จะอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วตัวเองเนี่ยมีหน้าที่ให้คำปรึกษาคุณยานาลีก็เช่นกันนะคะแต่ว่าถ้าฟังแล้วเพื่อที่จะเอาไปใช้ในการปรับปรุงตัวเองหรือว่าพัฒนาตัวเองหรือมองเห็นตัวเองได้ชัดขึ้นอันนี้ยินดีโอเคนะคะเพราะว่าอาจารย์ตุ๊กเองเนี่ยไม่ใช่หมอดูเนาะอ่ะลองคุยกับน้องเต้ยน้องเต้ยชวนคุยนิดนึง
ครับ จ้าสวัสดีครับผม จ้าไม่ทราบว่าใครตั้งชื่อให้ครับ อืมก็คือเป็นชื่อที่โดนเปลี่ยนใช่ไหมฮะคือตอนแรกแรกก็ไม่ได้ชื่อนี้เปลี่ยนชื่อนี้เพื่อที่จะให้
ให้สบายใจขึ้น
ชี สบายใจขึ้นหรือเปล่าฮะประมาณนั้นใช่ไหมฮะ อืม <laughs> ลองดูเผื่อมันดีขึ้นใช่ไหมครับอืมเผื่อมันดีขึ้น <laughs> ครับแล้วตอนนี้ทำอะไรอยู่ที่ไหนแถวไหนครับผม อื
โอ้ยน่ารักมากน่ารักมากเออ
ม
ค่ะเอออ่ะโอเคนะคะเท่าที่ฟังเนาะพี่ไม่รู้เป็นพี่เป็นน้องอาจารย์ตุ๊กล่ะ
ครับ
นะอาจารย์ตุ๊ก อ๋อเป็นพี่อาจารย์ตุ๊ก2
อืม
ปีอาจารย์ตุ๊ก51อืม ค่ะก็เท่าที่ฟังเสียงนะคะเป็นคนเป็นนักเลงนะ จิตใจดีนะคะเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียประเภทที่ว่าคือถ้าชอบใครแล้วเนี่ย เออจะ เขาเรียกว่าอะไรล่ะคะ
ทุ่มให้หรือเปล่าครับ
ก็คือใจคำว่าใจนักเลงก็ใจมันไม่ใช่นักเลงไปยิงใครนะเป็นคนใจนักเลงคือเป็นคนที่พร้อมที่จะ
ใช่คือแบบอืมเข้าใจ มอบใจให้ทั้งดวง
ประมาณนั้นคือเป็นคนใจใหญ่เออ
อืม มันใจใหญ่
ภาษานี้ก็เรียกว่าใจใหญ่อะค่ะเรียกว่าเป็นคนลักษณะนั้นใจกว้างใจใหญ่แล้วก็เป็นคน ต้องใช้คำว่าอะไรล่ะคะเป็นคนที่เปิดใจ เป็นคนเปิดใจนะคะแต่ว่าข้อที่จะต้องนิดนึงก็คือว่าบางครั้งเนี่ยนะคะหลายๆคนเนี่ยเขามองแล้วเขาใช้เป็นช่องในการที่จะเอาเราเนี่ยเป็นอะไรบางอย่างในการจะไต่เต้าขึ้นไปเติบโต
อื
พี
ม่
ยานาลีเข้าใจที่อาจารย์ตุ๊กพยายามจะบอกใช่ไหมคะ ก็คือใช้เราเป็นโอกาสที่จะขึ้นไปเติบโตหรือว่าเหมือนก็เอาประโยชน์กับเราอะแหละ
อือฮึ
อืมโอเคไหม
โอเคนะครับ
อ่าใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือต้องระวังตรงนี้นิดนึงเวลาคบใครเนี่ยให้ใจใครอย่าให้เกินร้อยอย่าให้เต็มร้อยนะคะเก็บใจไว้รักตัวเองนิดนึง
อ่าฮะ
เป็นคนน่ารักมากนะคะเป็นคนที่มีเพื่อนเยอะแต่ว่าจะต้องเหนื่อยมากๆกับการที่จะต้องดูแลความรู้สึกของทุกๆคนนะคะ ตรงหรือเปล่าคะ ค่ะค่ะค่ะ ค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวช่วงนี้ให้อาจารย์ตุ๊กได้พักสักนิดนึงนะเดี๋ยวได้ร้องเพลงให้ฟังนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าจะได้ดมยาดมแล้วนะฮะในห้องส่งตอนนี้เรื่องจริงเลยนะครับผมอาจจะเป็นลมเป็นแรงในห้องส่งไปซะก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวฟังเพลงกับผม
บอกคุณกุ้งรอแป๊บนะคะ
นะฮะคุณกุ้งรอแป๊บนึงนะคุณกุ้งนะคุณกุ้งนะเดี๋ยวให้อาจารย์พักก่อนเพราะว่าแกต้องใช้พลังเยอะนะครับผม เก็บตะวันที่เคยส่องฟ้า เก็บเอามาเก็บไว้ในใจ เก็บพลัง เก็บแรงแห่งแสงยิ่งใหญ่ รวมกันไว้ให้เป็นหนึ่งเดียว เก็บเอาการเวลาผ่านเลย สิ่งที่เคยผิดหวังช่างมัน หนึ่งตัวตน หนึ่งคนชีวิต แสนสั้น เจ็บแค่นั้นก็คงไม่ตาย ธรรมดาเวลาฟ้าครึ้ม เมฆมน พายุฝนอยู่บนฟากฟ้า คงไม่นานตะวันสาดแสงแรงกล้า ส่องให้ฟ้างดงาม หากตะวันยืนเคียงคู่ฟ้า จะมัวมาสิ้นหวังทำไม เมื่อยังมีพรุ่งนี้ให้เดิน เริ่มใหม่
มันคงไว้
มันคงไว้
ดัง
ดังเช่น
เช่น
ตะวัน เป็นไงบ้างครับดีขึ้นไหมครับ
ดีขึ้นแล้วค่ะดีขึ้นแล้ว <laughs> พอดีว่าเมื่อคืนนี้ไม่ได้นอนยันสว่างเลยรู้สึกพอใช้พลังมากๆเนาะ
ครับ
ค่ะคุณกุ้งค่ะสวัสดีค่ะยังอยู่ไหม
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ <laughs> ลองคุยกับน้องเต้ยขอให้เป็นสายสุดท้ายนะคะสายวันนี้สำหรับวันนี้พอดีอาจารย์ตุ๊กไม่ค่อยสบายแต่ว่าได้ค่ะน้องเต้ยชวนคุณกุ้งคุยนิดนึง
ฮะ พี่กุ้งน้ำหนักเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้ฮะ
หยาบคายมาก
เท่าไหร่นะฮะ60เท่าไหร่60เท่าไหร่ แล้วสูงเท่าไหร่ครับ อืมเท่าผมเลยครับตอนนี้ครับคือว่าคือหมายถึงว่าความอ้วนเท่าผมแล้วตอนนี้ครับ
แหม ดูซิคุณเต้ย
ทำไมเวลาที่หนึ่งผู้หญิงถ้าถามอายุกับถามน้ำหนักเนี่ย จะโกรธนะจะงอนเลยนะแต่พี่กุ้งไม่นะพี่กุ้งตอบตรงนะอืม <laughs> แล้วพี่กุ้งอยู่แถวไหนครับเนี่ย อืมอ่า
ครูพูดมากนิดนึงอะค่ะอาจารย์ตุ๊กจะฟังเสียงนะคะ ทำอะไรอยู่คะทำอะไรอยู่คะตอนนี้ทำงานอะไรอยู่คะ
ทำงานอะไรครับ
อ๋อเป็นอาชีพเย็บผ้าเนอะรายได้ดีเนาะ
อืม รายได้ดีนะ
เออ
เรื่อยๆนะฮะเรื่อยๆต้องเป็นรถขายโอ่งนะฮะถ้าเรื่อยๆฮะ
โอเคนะคะเอาเท่าที่ได้ก็แล้วกันนะคะก็ <laughs> เออเป็นคนยังไงดีล่ะ เออ วันนี้พูดยากนะวันนี้คนจะพูดอะไรออกสายออก on air เนี่ยอาจารย์ตุ๊กพูดได้แค่ไหนคะคุณกุ้ง
เปิดได้หมด
โอเคโอเคนะคะ เออ เป็นคนเดี๋ยวนะคะขออนุญาตพูดตรงๆนิดนึงนะคะเป็นคนเขาเรียกว่าอะไรล่ะอย่างนี้เดี๋ยวพยายามหาคำที่ดีเขาเรียกว่าค่อนข้างอาภัพนิดนึงพูดได้นะพูดได้นะ ก็คือว่าทำความดีกับใครเนี่ยอย่างมากก็เสมอตัวน่ะ
อืม
นะคะก็คือว่านอกจากเขาจะไม่ชมไม่ขอบคุณแล้วเนี่ยบางครั้งนะแค่ขอบคุณยังไม่มีเนี่ยนะคะก็ยังเขาแทบจะไม่รู้สึกเลยว่าเราทุ่มเทเราเหนื่อยเกือบตาย
อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวหรือว่าคนรอบๆตัวเนี่ยบางครั้งเนี่ยถ้าสมมติว่าคุณกุ้งเนี่ยทำอะไรไปแล้วก็ไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีสัญญาณขอบคุณไม่มีสัญญาณว่าเห็นซาบซึ้งในสิ่งที่เราทำเนี่ยก็ไม่ต้องคิดอะไร
อือฮึ
นะคะเพราะว่าตัวคุณกุ้งเองเนี่ยเป็นคนไม่ช่างพูดไม่พูดว่าตัวเองคิดอะไรไม่พูดว่าตัวเองต้องการอะไรส่วนใหญ่จะเป็นคนที่เก็บ
อือฮึ
เมื่อมันเป็นแบบนี้ปั๊บเนี่ยบางครั้งเนี่ยก็คือทำให้คนรอบๆตัวเราเนี่ยเขาไม่รู้ว่าเราต้องการอะไรเราคิดอะไร
อือฮึ อือฮึ
นะแล้วก็ทำให้คุณกุ้งกลายเป็นคนเขาเรียกว่าไม่ค่อยพูดหนักมากขึ้นแต่ว่าไม่พูดไม่ได้แปลว่าไม่คิดไม่รู้สึก
อืม ครับ
ไม่พูดเนี่ยตัวรู้สึกตัวคิดเยอะแล้วก็ทำให้เรายิ่งมีความรู้สึกว่า
อืม
เราจะเชื่ออะไรได้มากแค่ไหนเราจะเชื่อใครได้แค่ไหนจะเป็นลักษณะนั้นนะคะคุณกุ้งค่ะ ถูกมั้งหรือเปล่าไม่ทราบเหมือนกัน <laughs> นะคะต้องพยายามรีแลกซ์ก็คือผ่อนคลายขอโทษต้องพยายามที่จะผ่อนคลายแล้วก็พยายามคืออย่างที่บอกนะคะเราถ้าเราทำแล้วเราสบายใจทำอะไรให้กับใครสบายใจแล้วเนี่ยไม่ต้องไปหวังว่าผลมันจะเป็นยังไงไม่ต้องไปน้อยใจเสียใจไม่ต้องคิดอะไรเยอะอะค่ะ
ครับ อือฮึ ฮะ
เราทำแล้วเราสบายใจเราทำเลยโอเคไหม
ครับ
นะคะค่ะ
ขอบคุณครับคุณกุ้งครับ
ค่ะ
จ้าขอบคุณมากครับ
ชมคนไหนชมคนไหน ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะวันไหนอาจารย์ตุ๊กสุขภาพดีกว่านี้เนี่ย
<laughs> ขอบคุณครับ <laughs>
จะทายให้ได้ดีกว่านี้นะคะวันนี้หมดพลังจริงๆค่ะ
ครับ
ค่ะก็ตอนนี้นะคะก็
ถึงช่วงแจกแล้วนะ
น้องเน้งน้องเน้งซะหน่อยสิเนี่ยใครโทรเข้ามาตอนนี้นะคะยูรานะคะ
เธอสวยเธอสวย ทุกนาทีที่เคยสัมผัส รู้ทันทีว่าเธอคือคนพิเศษที่ฉันเฝ้ารอมานาน นะเธอ
โทรเข้ามาเลย
โทรเข้ามาตอนนี้ ยูรา จะแจก ง่ายๆที่นี่ กับเมาเกินร้อย
สวัสดีค่ะคุณเบิร์ตค่ะ
<laughs>
<laughs> สวัสดีค่ะบอกมันเลยเรามีเวลากันน้อยฟันธงมาเลย
นิดเดียวอ่ะ
อ๋อเหรอคะ อ๋อค่ะวันนี้โชคดีมากๆค่ะค่ะคุณเบิร์ตค่ะคุณเบิร์ตต้องบอกมาแล้วล่ะค่ะว่าทำอย่างไรคุณเบิร์ตถึงสดชื่นแจ่มใสหน้าตาสะสวยมีเคล็ดลับอย่างไรมีเคล็ดลับอะไร
เฟชชี่เฟชชี่
ค่ะ ที่สำคัญต้องทำจิตใจให้มีความสุข
อืม
ใช่ไหมคะแจกกันง่ายๆไปเลยค่ะคุณเบิร์ตรับไปเลยนะคะยูราเคล็ดลับความงามตักมั่นใจตักใช้เองเลยค่ะ
รับไปเลยติดต่อหลังไมค์ด้วยนะครับ
รับไปเลย ค่ะ
ขอบคุณมากครับผม เวลาเราใกล้จะหมดแล้วครับผม
ค่ะวันนี้นะคะก็เราสองคนเนาะพอดีสรุปแล้วว่าเคนโดกลับมาไม่ทันนะคะแต่ว่าเราสองคนก็พยายามทำหน้าที่นะคะก็ให้กำลังใจกันไปนะคะสำหรับตอนนี้นะคะอยากให้น้องเต้ยของเรานะรบกวนตอนนี้ช่วย
ฮะ กลับมาไม่ทัน ครับ ฮะ
PR สักนิดนึงนะคะ
ฮะ อ้าว ลูกอีสานการบินไทยนะครับผมพรุ่งนี้ เวลาพรุ่งนี้วันที่ 25 สิงหาคมนะครับทีมลูกอีสานการบินไทยจะบุกไปเยือนโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีนะครับเป็น
เริ่มเตะ 4 โมงเย็น
เริ่มเตะตั้งแต่ 4 โมงเย็นที่สนามโรงเรียน
อัสสัมชัญ
อัสสัมชัญธนบุรีนะครับแฟนๆลูกอีสานบ้านเฮาเด้อผู้ใดว่างๆก็ไปเชียร์กันครับพี่น้องมีการถ่ายทอดสดพร้อมผ่านจานดำและจานส้มช่อง
ไปนำไปนำ
KM Channel นะฮะติดต่อธุระ
ติดธุระไปดูที่สนามไม่ได้นะคะก็เปิดทีวีชมถ่ายทอดสดกันได้เลยครับ
<laughs> ได้เลย ได้เลย ใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของลูกอีสาน FC นะครับก็ไปกันได้ครับผมฝากไปด้วยจ้า
โอเคโอเคนะคะก็อยากจะขอบคุณนะคะผู้ใหญ่ใจดีของเรานะคะเดินทางทั่วไทยข้อมูลฉับไวใช้บริการ1490 เรียกบขส.
ครับ 1490เรียกบขส.
นะคะตั๋วบขส.ทุกที่นั่งหักรายได้คืนกำไรสู่สังคมในโครงการ1สตางค์1ความดีร่วมสร้างสังคมดีกับบขส.ค่ะ
ขอบคุณยูราครับความลับของความสวยตักมั่นใจตักใช้เองยูราพิงคิสไว้ 3 in 1 Ura Beauty Sunscreen 3 in 1 ขนาด 10 กรัมมีจำหน่ายแล้วที่ 7-Eleven ครับ
ค่ะสำหรับแฟนเพลงทุกๆท่านนะคะแฟนรายการของเมาส์เกินร้อยนะคะเราจะกลับมาพบกันทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ 15 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกานะคะกับดีเจเคนโดนะคะจันตุ๊กก็จะมาวันศุกร์น้องเต้ยก็จะมาช่วยบรรเลงเพลงของเรานะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ใช่ ไปแล้วครับสวัสดีจ้า
เมาเกินร้อย
ใช้เวลาเกิน
หน้าด้านทั้งคู่
FM 97 Only New Station
หน้าด้านทั้งคู่ ไม่เตรียมตัวหน้าด้านทั้งคู่
ไม่รู้แต่ไม่รู้
กูก็เพิ่งรู้เมื่อเช้าหน้าด้านมาก
เปิดประเด็นร้อน ย้ำประเด็นดัง
โอเคห น้าด้านทั้งคู่
โดย
ติด
เคนโดดีเจเทวดา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคราวหน้าต้องเตรียมอะไรมาบ้าง
ติดทะลุ
นี่เอง